ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปทำคลิปกันนะครับ เอาละ อันนี้
ใครจริงหรือเปล่าถามเลย
จริง เห็นหน้าน้องไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วตามพี่บ้าง
เอาล่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะมาทำคลิปกันนะครับ คลิป challenge อะไรดี คิดดูสิ
นึกไม่ออกอ่ะให้ตัวกูพูดเลย
เอาล่ะ พวกเราจะมาทำ challenge ใบ้คำถามว่าใครนะครับ ค่ะ ผมต่อ ตอนนี้ เริ่มจากน้องก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง อะไร มันมีแปดขา แล้วมันชอบอยู่ที่มันเหมือนใยๆสีขาวๆอ่ะ
แมงมุม
ถูกหนึ่งคะแนน สอง อะไรมันชอบบินแล้วชอบหาเหยื่อตอนกลางคืน อ๋อไม่ใช่
ค้างคาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นกอะไรที่มันชอบนอนกลางวันแต่มาออกล่าอาหารตอนกลางคืน
อันนี้ขอเอออันนี้ขออันนี้ต่อไม่ได้ได้ไหมคะ
เฉลย นกคู่นะจ๊ะ
อันต่อไปเลย
ข้อที่สาม อะไรนะที่เขา ที่มันชอบ กินแมลงแล้วมันชอบอยู่ในน้ำ
กบ
ถูก สองคะแนน
ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ได้สามคะแนนไม่ใช่เหรอ
น้องตอบผิดไปข้อหนึ่งครับ
อ่า
เอาล่ะ ข้อที่สี่ อืม อะไรนะ ที่มันชอบกระโดดสีเหลืองเหลือง
กระโดด
มีกระเป๋าด้วยนะ
มี ไว้ให้หน่อยนิดนึงได้ไหมเนี่ย
มันชอบกระโดดมีหูเหมือนกระต่าย แต่มันมีกระเป๋าอยู่ตรงท้อง เฉลยสิ
เฉลยเลย
จิงโจ้ครับ
จิ้งจกอะไร
จิงโจ้
จิงโจ้
จิงโจ้ไงครับ ไปพวกเราไปสำรวจเกาะนี้กัน
โอเค
ไป
ตาหนูบ้างสิ
นะครับ น้องคนนี้นะครับ
ไม่
นั่นคือครอบครัวของเราเองนะครับ
ตาหนูใบให้พี่บ้างสิ ตาหนูใบให้พี่บ้าง
เอาล่ะ น้องทำเป็นเหรอ เป็นไหม
เป็นอยู่
ถือเป็นไหม
ถึงอ่ะ อย่างนี้เหรอ
ถูกถูกต้อง เฉลยมาค่ะพูดมาคำหนึ่งเลย
อะไรที่มันมีสีขา แล้วก็ชอบอยู่ในเอิ่ม <laughs>
น้องผู้ชมไม่เห็นหน้า
อะไร
ไม่เห็นหน้าพี่ ผู้ชมไม่เห็นหน้าครับ
ของ อะไรที่มันชอบกระโดดกระโดดกระโดดอะ แล้วตัวมันเป็นสีเขียวๆ
มาหากบ กบไงครับ
ถูกต้องได้หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนนแต่ผู้ชมไม่เห็นหน้าพี่
อะไรที่มันชอบบิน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  แล้วก็ไป
ก็นกไง
ใช่ อะไรที่เดินช้าที่สุด
เต่า สัตว์ไง เต่าอะเดินช้าที่สุด
ใช่
เต่ากับสล็อต
สัตว์อะไรที่มีหูสองหู
ก็สัตว์ทั่วไปมันมีหูสองหูปะล่ะ
ก็มีนะ
<laughs> แล้วน้องตอบมาทำไมสัตว์ทุกโลก <laughs> ยกเว้นมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน ตอนนี้เออหนูหนูบอกไปกี่กี่รอบแล้วเนี่ย โคตรงงเลย
บอกบอกไปห้าสิบรอบแล้วมั้ง
โอ้โหเกิน
เอาล่ะพวกเราไปสำรวจกันนะครับ นี่เลย ธรรมชาติอันสมบูรณ์
โอ้โหเดี๋ยว
มัน ไปไปไปกันนะ อืม
ไม่ได้เห็นหน้าพี่บ้างเลย
ดีไง ฮะ เอาล่ะนะครับตอนนี้พวกเรามาอยู่ใน สถานที่ ที่
เขาชื่อ
ตกปลากันนะครับ ที่เขาชอบตกปลากันนะ
แต่แม่มีคนตกปลากันค่ะนอกจากตรงนี้ตรงนี้ ทำไมเขาต้องวางเบ็ดเยอะขนาดนั้นด้วยอย่าไม่มีคนตกเลย ง
สงสัยเขาอยากให้คนตกเยอะๆมั้ง
นั่นแหละงงไหม งงงงไหม
งงครับ งง ทุกคนอันนี้เป็นที่ลึกลับมากเขาไม่ให้เข้าไปกันนะครับ เป็นที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่ามีฆาต
นี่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 มานี่ค่ะทุกคนเราจะมีอะไรจะบอกนะคะตรงนี้นะคะห้องน้ำนี่
มัน
เออ
มันยิ่งกว่าอะไรอีกเลยครับ
ใช่ค่ะโชโคโคตรดำเลยค่ะดำมาก
ใครอยากชมมาตามใครอยากชมก็มาดูนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้
ต้องเข้าไปด้านนู้นนะคะ โอ้ยขี้ดินก็เยอะด้วยค่ะ
ใช่ครับ มีการเสียหลักเล็กน้อยนะครับ เสียหลักเล็กน้อยครับไม่เป็นไรเนาะครับ
แต่พี่นี่เกือบจะมามาทับหนูแล้วนะ
นี่ครับห้องน้ำที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะแต่แต่แต่
แต่ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ
แต่พวกเราคงไม่ดูนะคะ
นี่ครับ
เออไปดูชักโครกให้หน่อยค่ะ
ไปไปด้วยกันนะครับ
ไปดูกันสิคะ
นี่นะครับชักโครกสกปรกมากไปกันดีกว่าครับ ไปดีกว่าครับไปดีกว่าครับ ไปด้านนู้นทำไม
ไปด้านนี้ก็ได้
น้องจะมีคนตามติดตามคลิปเราปะเนี่ย เอา เนี่ยครับ นี่ครับกลุ่มตกปลาครับ นี่คือกลุ่มตกปลานะครับ
โอเคค่ะ ให้เห็นนะคนที่ถือกล้องบ้างค่ะให้เห็นคนที่ถือกล้องบ้างค่ะ
นี่ครับผมเองครับ เอาละ ตอนนี้แก๊ง ตกปลาเขาก็ยังตกปลากันสบายอยู่เลยนะครับตอนนี้พวกเรากำลังจะไปชมที่ นี่นะครับนี่คือภูเขานะครับ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกแล้วนะคะเมื่อกี้เจออะไรไม่รู้ค่ะเหมือนบ้านสตรอเบอรี่เลยนั่นนะคะนั่น
โน่นนะครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมคะมันเป็นสีแดงๆมีจุด
ถ้าเกิดคุณไม่เห็นผมจะพาคุณไปใกล้ๆนะครับ ไปกันเถอะ
แต่ไม่ใช่ว่าตกจะตกน้ำไปนะคะ
ไม่ใช่กล้องตกน้ำนะครับ กล้องตกน้ำของปิดจิบเพียงเท่านี้ เอาล่ะครับตอนนี้ อันนี้คือแฟมมาเลยของเราเนาะ เอาล่ะ
Family แปลว่า
อันนี้คือเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
Family แปลว่าครอบครัว
สวนสตรอเบอรี่นะครับ
ใช่ไหมพี่
สตรอ ใช่ครับนี่เห็นไหมครับ สวนสตรอเบอรี่ใครไม่เห็นคุณสามารถซูมก็ได้นะครับ
ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวพวกเราจะปรับกล้องให้เห็นกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะถ้าไม่เห็น
เนี่ยครับเห็นสีแดงไหมครับ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมครับที่อยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นครับ นี่คือร้านค้า เนี่ยครับครอบครัวแล้วครับ
นี่ค่ะมีรถด้วยค่ะ นี่มันมีรถลายเสือด้วยนะคะนี่
เนี่ยครับ
แล้วก็มีแมวมีมีเหมือนเหมือนเกม Free Fire ค่ะ
ถ้าเก็บนั่นมันผับจีครับ
นั่นก็เหมือนเกม Free Fire นะ
เอาล่ะท่านผู้ชม
ว่าเขาหนังสือพิมพ์
เอาล่ะนี่ครอบครัวเรานะครับ ครอบครัวเรานะครับ
เสือนี่อันนี้พอเสือเนี่ยพอเป็นแค่ไข่
เรามีนี่นี่มันนี่นี่ เมื่อกี้เราเจออะไรด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นค่ะว่าเขาทำอะไรกัน คนอื่นเขาจะไม่ด่ากันใช่ไหม
เอาล่ะตอนนี้ เดี๋ยวคลิปเสียชื่อ อืม
รถก็จะไม่มาเยอะนะคะ
แล้วไม่แถวนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ น้องอย่าดูดูกล้องเอาดูกล้องเอา
ไก่เอิ้น เลิกการเสีย
เอาละครับ ตอนนี้ครอบครัวเราไม่รู้นะครับพวกเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นกันนะครับ
ทุกคนค่ะแล้วก็ถ่ายอีกรอบหนึ่งเราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน เอาไหม
เอาล่ะเพียงเท่านี้เราขอ เอาล่ะตอนนี้คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ <laughs> นะที่ปิดอยู่ไหนอะ ปิดอะ ที่ปิด
ถ่ายละครเนาะ
ใช่ครับถ่าย